เพื่อนพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่อง กระบะสวยๆเด็กวัด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อครับเด้อ
ตอนที่แล้วเป็นการประกอบ
มื้อนี้ก็มาติดตาม
การล่าง
การ
ประกอบมา
ประกอบรถครับประกอบแล้วครับนี่
ปัจจุบันก็มาเบิ่งตอนประกอบไปแล้วนะครับเนาะพี่น้อง
เฮาก็สิ ประกอบแล้วก็สิลองสตาร์ทเบิ่งครับ ตอนนี้คลิปนี้ก็สิเป็น EP ที่5แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ ในการ ประกอบรถ ส่วนชิ้นส่วนต่างๆที่เฮาได้เปลี่ยนไปก็สิมี แหวนลูกสูบแล้วก็ชาบแล้วก็เอา
ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปเกียร์ขอเวียงครับแล้วก็เปลี่ยน ลูกยาง กับ สิ้น นะครับเฮาก็ได้เปลี่ยนออกไป แล้วก็มี ลูกปืน ลูกถ่วง ได้เปลี่ยนไป2ตับนะครับ ก็สิมื้อนี้ก็ได้ฟังเสียงแล้วครับ ว่ามันสินิ่ม กว่าเก่าบ่ อยู่ลานสร้างสุดบ้านหนองคูนครับ หรือว่าบ้านเด่นลาดครับ หรือจุดเด่นของบ้านหนองคูนก็คือ โอ้หน้าตาข่อยคือแผวกคือแง่อมแหกนี่ล่ะพี่น้อง
หัวหน้าว่าเรียบร้อยแล้ว
จุดเด่นของบ้านหนองคูนก็เป็นบ่อพันขันครับขึ้นชื่อลือชาครับ ตอนนี้ก็ กำลัง ขันกองเบิ่งครับ เดี๋ยวสิลองสตาร์ท เอา
ต่อไปเป็นการลองสตาร์ท
เดี๋ยวสิสตาร์ทให้เบิ่ง ฟังเสียงครับ กำลังมัดสายคันเร่งอยู่ครับ
ยามใช้งานตั้งตรงๆสิ เหนื่อยน้ำงบเด้อ เดินไป สูดไปพุ่น
เดี๋ยว สิไปซื้อ สิสั่ง ซื้อสายพานกาแขมาไว้อยู่ครับ เป็นไดครับเงียบกว่าเก่าวะ อันนี้ก็เป็นลูกน้องเอิ้นหรือครับ บวชเณรสึกมาใหม่ครับ นี่ให้มาเป็นมือกลองเด้อพี่น้อง เพจก็มีเด้อครับ เพจก็กระบะสวยๆเด็กวัดคือกันครับเพจ เป็นไงครับเงียบกว่าเก่าบ่
ลองไปเด้อ ลองเดี๋ยวดามไปนิดหน่อย
โอ้ยให้ลูกน้องถ่ายก็ถ่ายเอาฮอดหมาโอ้ย เงือด เอาเฮ้ยอย่ากัดกันอย่ากัดกัน เฮ้ย เอาไปแยกแล้วครับนี่ ถามไทยแหน่จักหน่อยครับ มึงมาแต่ไสเฮ้ยกูเจ้าถิ่นนี่ อย่าเฮ้ยอย่ามาแหยมครับอย่ามาแหยม มึงมาแต่ไสบักนี่มึงมาแต่ไส ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย ว้า เอาต่อครับ อู้ เว้าหลายบ่ได้ครับ ตอนนี้กำลังขันกองออกครับเดี๋ยวสิใส่ โปรกินครับ มันหลวม กะ สร้างสุดก็ได้มาเอาโปรกินมา เทียบก็สิไป ตัดครับ อันนี้ เสี่ยบ่แม่นว่า มาโปรโมตเด้ครับ เสี่ยวให้มาครับ เพราะว่าเสี่ยวมี รถเกี่ยวครับ มันก็เลยให้มาใส่ครับ แต่ว่าสายพานกาแขก็ดีของเขาอีหลีครับ
คนเท่ๆนะครับทำอะไรก็เท่นะครับ
เดี๋ยวสิไป สั่งเอา นำ Lazada มาใส่อยู่ครับ อือหือบักลูกน้อง เห็นหัวสิวเบิดแล้ว แม่หน้าตาข้อย อือหือ ยืนเฮ็ดหน้าแพะแว่คือแหย่อมแฮกนี่แหละ เอาลูกน้องเหลือครับนี่
สร้างภาพมันสร้างภาพเลยสร้างภาพ
สร้างโคโตนะสิถ่ายรูปไป ลงเพจครับ ตัวนี้ก็มันหลุดดูครับเดี๋ยวเฮ็ดบูท ใส่ลูกปืนครับเอาครับ สิหาเหล็กมา สูบ หม้อง คีมล็อกหนีบนั่นละพี่น้อง เฮ็ดบูทใส่เอา มันหลุดดูโพด เปลี่ยน3ลูกแล้วครับลูกเตะ แล้วสิตัดบูท ใส่ครับสูตรสร้างสุดครับ ใส่ทีเดียวจบเลยเพิ่นว่า ที่แรกว่าสิใส่เตะไตครับ เดี๋ยว รอปัจจัยก่อนครับ คลิปนี้ก็บ่โดนครับคลิปนี้ก็ประมาณ8นาทีครับ เดี๋ยวต้อง ฟ้าวกลับครับเพราะว่าฝนตกพายุเข้าครับนี่ เอานี่ละบูทครับนี่สิตัด เหล็กไปสวมลูกเตะเด้อพี่น้องเด้อ คันมักคลิปนี้ก็กดติดตามช่องกระบะสวยๆเด็กวัดครับเพจกะ กระบะสวยๆเด็กวัดเพื่อนครับ เดี๋ยวจะเอาไปลงเพจนั่นครับ นี่ตัดแล้วเรียบร้อย ขาดแล้ว โอเคเลยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ